ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านบ้านรักดินนะคะเราจะไปคุยกับท่านเจ้าของ ร้านนะคะว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นมายังไง สวัสดีค่ะคุณพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณป้า
คุณป้าค่ะ
<laughs> คุณป้าค่ะบ้านรักดินนี่เป็นมายังไงคะ
อ๋อ สืบทอดมาตั้งแต่สมัยป้า ปั้นเป็นตั้งแต่อายุ16ค่ะ
16 นี่ก็เริ่มปั้นแล้วแสดงว่าเป็นธุรกิจของครอบครัว
ค่ะ ค่ะปั้น ค่ะค่ะสืบทอดกันมาตั้งแต่คุณยายแล้วมาคุณแม่ แล้วก็มาป้ารู้สึกจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะคะเพราะมีลูกๆหลายคนแต่เขาไม่ชอบด้านนี้เลย
อ๋อปั้นนี้เลยนะคะ
อ่าแต่ส่วนป้าเนี่ยป้าชอบป้ารักงานศิลปะตั้งแต่วัยรุ่นน่ะ
อืม
ป้าก็ฝึกฝน แม่ก็สมัยนั้นก็ห้ามกลัวมือจะหักกลัวอะไรเพราะแป้นมันจะเร็วแต่ป้าก็จะแอบเล่นไปเรื่อยๆค่ะแอบหัด
อืม ใจรัก
ใจรักหัดปั้นหัดอะไรผิดถูกลองผิดลองถูกมา
อันนี้ต้องถือว่าต้องมีพรสวรรค์ด้วยไหมคะคุณป้า
ค่ะ
หรือว่าใครก็สามารถปั้นได้
เออ ไม่ได้ค่ะ
ต้องมีพรสวรรค์
ไม่ได้ค่ะต้องคนรักจริงๆอย่างที่คุณว่าค่ะถ้าเราไม่รักไม่สนใจไม่ใส่ใจตรงนั้นน่ะใจเราต้องมุ่งมั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
เพราะว่ามันไม่สามารถทำสำเร็จภายในชิ้นแรกแน่ๆเลย
มันถึงจะเป็น อ่าค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราท้อซะก่อนหรือว่าเราไม่ได้รักจริงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เราก็คงจะไม่มีชิ้นที่ 2ชิ้นที่ 3จนกระทั่งถึงชิ้นที่ประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
สวยงามอย่างที่เห็นกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ของในร้านนี้คุณป้าปั้นเองทุกชิ้นไหมคะ
ใช่ค่ะทุกชิ้นเลยค่ะป้าปั้นเองยกเว้นตะเกียง
อืม <laughs> ล้อเล่นนะคะ คุณป้ายังเป่าแก้วไม่ได้นะคะ
<laughs> เออ
แต่ฐานนี่นะคะ ฐานนี่ก็ไม่ใช่เหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือรับมาหมดเลย
อ่าค่ะรับมาแต่นอกนั้นป้าปั้นั้เองค่ะ
ป นเองหมดเลยไอ้ตัวที่เป็นเทียนหอมที่จุดเทียนหอมเตาอยู่อย่างนี้ก็คุณป้า
อ่า อ่าจ้ะ
มาเองหมดเลยนะคะ
ปั้นแต่ลูกเขยลูกชายจะเป็นคนแกะ
อ๋อแกะสลักนี่จะเป็นอีกทางนึง
อ่าอ่า ค่ะอันนี้เขาจะเรียกลายลักร้อยค่ะลายไทยอะค่ะ
ลายไทยรักร้อยนะคะ
ลายไทยค่ะ อันนี้ลายบัวค่ะ
ลายบัว
ค่ะลายลักร้อยนี่ค่ะ
อ๋อที่เป็นรูปหัวใจ
ค่ะจะเป็นลายลักร้อยไปเรื่อยๆค่ะ
ประมาณนี้ อ๋อสวยงามมากเลยนะคะละเอียดมากเลยขอถามนิดนึงว่าเวลาที่คุณสมมุติเมื่อกี้คุณป้าบอกคุณป้าเป็นคนปั้นแล้วคุณลูกกับลูกชายกับลูกเขยเป็นคนแกะทีนี้เนี่ยเราต้องรอให้มันแห้งเหรอคะหรือว่าแกะตอนที่มันกำลัง
ค่ะ ค่ะ ไม่ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะมันแข็งไปแล้วต้องขนาดนู้นนะคะ
อันนี้แกะไม่ได้ ต้องขนาดด้านนี้
ค่ะอันนั้นก็เตาน้ำหอมนะคะเดี๋ยวป้าจะเอากลับบ้านไปให้ลูกแกะเนี่ยค่ะ
ต้อง อ๋อ
ค่ะ เนี่ยจะเป็นเตาน้ำหอมแบบจุดเทียนนะคะ
อื
จะคนละแบบกับนี่ค่ะ
มอือหือ
ค่ะ
ตอนที่เขาเริ่มแกะเนี่ยมันก็คือ เนื้อดินจะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ หนึบหนึบมือค่ะ
หนึ่งมือ
ค่ะไม่แข็งไปเกินไปค่ะ
ก็คือว่า ห้าม ไม่ได้เลย
ค่ะ
อันนี้ก็คือแข็งไปแล้ว
อันนี้ไม่ได้ค่ะ อันนี้ป้าเจตนาให้แข็งเพราะปั้นให้ดู จะได้เป็นตัวอย่างสักชุดหนึ่งให้เขาดู
อ๋อ อันนี้ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว
ค่ะอันนี้เขาเรียกชุดไล่ไซส์นะคะ
ไล่ไซ
ค่ะไล่ไซส์
เป็นทับศัพท์ไปเลยนะคะว่าไล่ไซนะคะก็คือตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ ใหญ่ไปเล็ก
อันนี้ หม้อแม่นาคนะคะแล้วก็กระเถิบลงไปเรื่อยๆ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 จนกระทั่งถึง
ค่ะ ค่ะ 9 ชิ้นนะคะ
9 ชิ้น
ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดไฮไลท์ค่ะ เวลาไปปั้นโชว์ แต่จะเสียเวลาหน่อย ค่ะ
อันนี้ก็จะทิ้งโชว์ไว้เลย
ค่ะค่ะ
ดิฉันชอบอันนี้ค่ะดิฉันชอบกระถางต้นไม้ว้าย
กระถางต้นไม้เปียก <laughs> เลอะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรดิฉันที่ตกใจไม่ได้กลัวเลอะอะไรดิฉันกลัวทำกระถางต้นไม้ของคุณป้าเสียหาย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ไม่เป็นไร อันนั้นก็ดินธรรมดา ยายก็เจตนาเดี๋ยวพรุ่งนี้แข่งก็แจกเด็ก
อ๋อแข่งก็แจกเด็กเนี่ยแจกพัดมาคนแรกได้ไหมคะ
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
<laughs> ล้อเล่นนะคะอันนั้นก็เป็นเจกันจิ๋วใช่ไหมคะอัน
ค่ะ ค่ะ ไอ้แจกันเนี่ยนะคะขอโทษนะคะ แจกันเนี่ยป้าสามารถจะปั้นได้ ประมาณ38แบบ โดยที่ไม่ซ้ำแบบเลยค่ะ
อันนี้เป็นเจกันทรงอย่างเงี้ยได้ 38แบบเลยโดยไม่ซ้ำ
ค่ะ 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 มันจะหลายรูปแบบไป ค่ะ
เจกันคุณยายบอก38แบบไม่ซ้ำ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็แค่3แบบเอง
นี่5แบบค่ะ
5แบบอ๋อเป็นทรงแบบนี้เนี่ยได้ 30
ค่ะ ค่ะ มันจะมีแบบทรงคนโทน้ำทรงน้ำเต้าทรง อุ้ยเยอะแยะค่ะ
เป็นจินต
อ่างบัวค่ะ
นาการเราเลยขนาดนี้เป๊ะเลยไหมคะ
ก็ ไม่ป้าไม่ใช่เก่งนะคะ ไม่ใช่คนเก่ง แต่อาศัยว่าเรามีประสบการณ์มาตั้ง50 ปี ค่ะ แล้วก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแปลงรูปแบบอะไร เรานึกอยู่ในสมองนะคะ เวลาเราปั้นเนี่ยว่าชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะรูปทรงแบบไหนแล้วก็คิด
ค่ะ คุณป้าดูมีความสุขมากเลยค่ะ
พอตัด ค่ะ ใช่ค่ะ
การที่เราได้อยู่กับงานที่เรารักนะคะแล้วก็เป็นไอเดียจากความรู้สึกเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ว่ากับสิ่งที่เราคิดว่าเราจะปั้นอะไรต่อไปดีเนี่ยแสดงถึงความสุขที่เราได้อยู่ตรงนั้น
ค่ะ ใช่ใช่
ทีนี้พอจะถามเป็นความรู้นิดนึงว่าเนื้อดินเหนียวเนี่ย คุณป้าต้องสั่งมาจากไหนคะ
ดินเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เด็กจำความได้พ่อแม่ทำหม้อข้าวหม้อแกงก็ใช้ดินปทุมค่ะ
อ๋อที่มาปากเกร็ดปทุมนี่เอง
ค่ะ จะเป็นแถวสามโคกแถวแถวบางไทรแถวอะไรเงี้ยจะล่นล่นไปเรื่อยเขาคนเขาจะขายตักหน้าดินออกแล้วเขาจะขายเนื้อดินข้างล่าง แต่มันจะมีรากไม้มีอะไรแต่ถ้าเรามาปั้นกระถางอย่างที่เขาขายกระถางถูกๆเนี่ยเขาก็จะไม่ซีเรียสเรื่องรากไม้เรื่องอะไรเงี้ย
ที่จะอยู่ในเนื้อดินที่เราปั้น
แต่ถ้าเราปั้นงานฝีมืออย่างเงี้ย ผมเส้นหนึ่งก็ไม่ได้ เราก็แกะไม่ได้สะดุด เราจะต้องมากอง ได้ดินมาเราต้องมาแซะมาหมักเป็นน้ำโคลนแล้วเราก็ต้อง ตกตะกอน3 คืนกว่าจะได้ดินมาปั้นต้องมากองผ้าขาวบาง15 วันนะคะได้ดินมาปั้น150
ได้ค่ะ
เนี่ย
เราธรรมชาติค่ะ
หมูหมูหมู
เราขายของด้วยได้เลยค่ะ
<laughs> ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่ชิวๆเราเป็นวิดีโอภายในครอบครัวตามสบายเลยค่ะพี่ซื้อได้ตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ ได้ ค่ะ15 วันนะคะต้องมากองผ้าขาวบางเหมือนทำหนมตาลนะคะกว่าจะได้ดินมาหยดแมะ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 ค่ะ
โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่คุณจะซุ่มซ่ามทำมันแตกนะคะ คิดสักนิดนะคะดิฉันไม่กล้าซุ่มซ่ามอีกเลยค่ะเพราะทราบว่ากว่าจะได้แต่ละหนึ่งชิ้นนี่มาเนี่ยโอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ยากลำบาก และตัวพระพุทธรูปเอ้ยพระสงฆ์องค์เณรเนี่ย
ปั้น อ๋อ
เป็น
อันนี้เป็นงานหล่ออันนี้เป็นงานของหลานค่ะ
งานของร้าน
ค่ะเป็นงานหล่อ
เป็นงานหล่อ
ค่ะไม่ได้ปั้นขึ้นแป้นอย่างนี้ค่ะค่ะ
ไม่ได้ อันนี้ก็ใช้เป็นอะไรคะวัสดุของเขาคือปูนป่ะคะหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ค่ะดินอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ดินเหมือนกันแต่เป็นการหล่อ
ค่ะ
อ๋อก็จะมีบล็อกมีอะไรของเขาต่างหาก
ค่ะค่ะค่ะ
แต่พูดถึงนะคะไม่ได้ชอบซะทั้งหมดแต่ก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะคะก็คือเปลี่ยนลักษณะจาก
ค่ะ ใช่ใช่
ต้องใช้มือปั้นมาเป็นใช้เครื่องมือตามยุคสมัยนะคะแต่ก็เชื้อไม่ทิ้งแถวนะคะยังเป็นงานศิลปะอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้เนี่ยชิ้นที่แพงที่สุดในร้านของคุณป้านี่อยากให้คุณป้านำเสนอมากเลยค่ะเป็นชิ้นไหนคะ
แพงที่สุดเหรอคะ
ขอโทษเขาไม่เป็นไรค่ะพัดไปด้วย
อ๋อแพงที่สุด อืม แพงที่สุดป้าไม่ได้นำมาแต่ถ้าแพงที่สุดตอนนี้ก็ชิ้นเนี้ยค่ะ
เป็นโถ
เป็นหงส์เนี่ยค่ะ
หงใช้คำว่าหงได้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ 4,900 เลยค่ะ
อันนั้นเขาจะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าซื้อไปแล้วเขาจะเอาไปใส่อะไรคะ
เออส่วนมากก็ตั้งโชว์อะคุณค่ะ
ตั้งโชว์
แต่ถ้าอย่างเงี้ยใส่น้ำใส่อะไรไม่รั่วไม่ซึมอันนี้ก็เรียกหม้อน้ำลายวิจิตรนะคะ
หม้อน้ำลายวิจิตร
อย่าลูกนี้นะคะอันนู้นริมนู้นเขาเรียกโถขาสิง
แต่อันเนี้ยคาดว่านะคะถ้าเป็นในโรงแรมเนี่ยสามารถเอาไปใส่เขาเรียกว่าอะไรนะคะดอกหอมๆใบหอมๆเขาเรียกว่าบุหงาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่บุหงาค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่ามันจะมีรูระบายอากาศออกมานะคะใส่บุหงาได้นะคะ
อ่า แต่ ค่ะแต่ถ้าโคมไฟเนี่ยป้าไปขายแถวใต้เนี่ยโรงแรมจะซื้อกันเยอะเลยค่ะ เพราะเขาจะไปตั้ง
เป็นจุดๆโคมไฟนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
มุมค่ะเป็นจุดกัน 2,000 กว่าบาท2,900ค่ะแต่ก็ยังลดให้อีกค่ะ
นะคะ
แล้วก็มาถึง อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนนท์นะคะ ค่ะโบราณอ่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
โบราณเนี่ย ค่ะ โบราณลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคุณเขาจะตั้งไว้ นอกรั้วริมรั้วหน้าบ้านให้คนเล่นสงกรานต์ร้อนๆมาตักดื่มทาน แต่ตอนนี้เรามาย่อ
แล้วก็จะมีกระบวยวางไว้ข้างๆ
ใช่ใช่อันนี้เราก็ย่อมาเป็นที่ระลึกค่ะ เป็นแล้วโบราณเขาเรียกหม้อกลั่นนะคะกลั่นแต่จังหวัดนนท์ก็ไปทำเป็นสัญลักษณ์จังหวัดนนท์เขาแจกแขกบ้านแขกเมืองเขาก็เลยเรียกหม้อน้ำนนท์
เดี๋ยวพัดวาง อันนี้ก็ น้องๆของจิ๋วนะคะ อันนี้คุณป้าปั้นเอง
ใช่ค่ะไม่ค่อยได้ปั้นบ่อยๆเลยค่ะเพราะตาไม่ดี
ไม่ค่อยได้ปั้นบ่อยๆตาไม่ค่อยดีแล้วนะคะ แต่ละเอียดมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะชุดนี้ถวายพระองค์พานะคะเค
อันนี้ แล้วชุดนี้เหรอคะ
ยทูลเกล้าถวายพระองค์พาตั้งแต่ท่านยังเด็กๆที่โรงแรมปาร์คในเลิศค่ะ
เหรอคะ ตอนนี้ท่านเด็กๆอยู่
ค่ะ แล้วก็มีชุดใหญ่วันนี้ค่ะถวายสมเด็จ แต่ไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อน่ารักค่ะน่ารัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,350นะคะชุดนี้
ค่ะ
เดี๋ยวคุณป้านั่ง
ค่ะ
ชิวเลยแล้วคุยกันต่อคุณป้าเชิญ
เชิญ
อุ้ยระวัง
ไม่เป็นไร
แล้วคุณป้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงคะตลาดน้ำแห่งนี้ค่ะ
อ๋อ มี น้องที่เขาขายข้าวแช่ค่ะ
อ๋อ
เขาเจอป้าแต่เขารู้จักกับป้ามานานแล้ว ค่ะแต่จริงๆแล้ว คุณหญิงสุดารัตน์อ่ะ
ค่ะ
เจอป้าที่งานแม่ชีสันทนีที่เดอะมอลล์ค่ะ
อ๋อ
ป้าไปงานแม่ชี ท่านไปเจอท่านก็เกริ่นกับป้าไว้แล้ว
อ๋อท่านเห็นฝีไม้ฝีมือท่านก็
ว่า ค่ะ ค่ะท่านเกริ่นว่าจะ
ชักชวนค่ะ
ให้ชวนนะคะ ทำนองชวนนะคะว่าจะมาให้มาอยู่นี่แต่ป้าไม่รู้จักว่าไม่ทราบว่าเป็นตลาดน้ำนี่
อ๋ออยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะอ๋อแต่พอหลังจาก
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาแช่
ค่ะ ค่ะก็มา
ตามมาอีกทีนึงก็เลยอ๋อตรงนี้นี่เองที่เดียวกันเลยก็เลยตัดสินใจมา
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เจอคุณหญิงคุณหญิงบอกเนี่ยใช่ไหมที่ชวนมาให้มาเนี่ยแหละที่นี่แหละ
<laughs> คือหญิงจำป้าได้นะคะยังไงอยากให้คุณป้าเชิญชวนเพื่อนๆที่เข้ามาชมเว็บไซต์แล้วก็มาเห็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานปั้นของคุณป้าและอยากจะมาชมวิธีปั้นสดๆให้เห็นนะคะจะมาหาคุณป้าได้ที่ไหนคะ
ค่ะ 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 ก็มาที่ตลาดน้ำเนี่ยค่ะถ้าไม่ได้ไปเกาะเกร็ดรู้สึกตอนนี้จะปิดแล้วค่ะจะปิดชั่วคราวเพราะเริ่มมาลงที่นี่ ก็จะลองมาดู
นะคะเปลี่ยนรูปแบบแต่รับรองคุณภาพและสินค้าเหมือนเดิมนะคะครับค่ะครับแก้มเลยและคุณป้าจะปั้นให้ดูสดๆด้วย
ที่นี่ค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมอ่ะคับแก้วเหมือนเดิม <laughs> ค่ะ ค่ะทุกวันค่ะทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ทุกวันนะคะทุกเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ แล้ว
มาพบคุณป้าได้
ค่ะที่ตลาดน้ำฝันเรียมเนี่ยค่ะ
อยู่ฝั่งใต้นะคะ
ค่ะฝั่งใต้เกาะ
เข้ามาทาง
ค่ะ ถนนป้าไม่
อ๋อโอเคเดี๋ยวพัดบอกเองเข้ามาทางถนนรามคำแหง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
187นะคะจอดรถเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาเลยร้านของคุณป้านะคะจะอยู่เรือนแถวไม้นะคะหลังสุดท้ายนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเห็นเลยค่ะเพราะว่าเราจะมีเครื่องมือปั้นอยู่หน้าร้านนะคะแล้วก็
ค่ะ
คุณป้าจะประจำอยู่ที่นี่
ค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็จะทำการปั้นให้ดูกันสดๆเลยนะคะว่าการปั้น
ค่ะ ค่ะ
หม้อดินเผาเนี่ยเราเริ่มกันยังไงนะคะแล้วก็จะมี
ค่ะ
อธิบายให้ด้วยว่าเป็นมายังไงนะคะแล้วก็ยากง่ายยังไงมาชมกันได้
ค่ะค่ะ ปั้นมา50 กว่าปีแล้วค่ะ
นะคะ
เขาเรียกปั้นเครื่องปั้นดินเผา
ค่ะ
ยินดีนะคะ ให้มาเที่ยวกันเยอะๆอนุรักษ์งานไทยๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ต่อไปลูกหลานจะได้ สืบสานต่อไปค่ะ
แล้วถ้ามีคนเขาอยากเรียนล่ะคะคุณป้า
ยินดีสอนค่ะ
ยินดีสอนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คุณป้าก็อยากจะ
ค่ะ ค่ะเพราะอายุมากแล้วก็อยากจะ
สืบทอด นะคะ
ใครอยากจะเรียนก็ยินดีสอนให้
นะคะ
โดยไม่คิดเงินค่ะ
ค่ะนะคะ ยังไงมากันได้เลยนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณป้ามากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ